ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ จะมาพบปะนักเรียนนะครับใน คลิปการสอนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะครับจะพูดถึงเรื่องของสภาวะทางอารมณ์นะครับที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับซึ่งมีตัวชี้วัด ในที่นี้ก็จะพูดถึงการอธิบายนะครับสภาวะทางอารมณ์ความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ นะ อย่างที่ครูเคยเกริ่นไว้นะครับหลายๆครั้งนะครับเรื่องของปรัชญาทางพลศึกษาก็คือ Sound mind in the sound body นะครับ ก็คือจิตที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะนั้นสุขภาพจิต นะของคนเราก็ประกอบไปด้วยอารมณ์นะครับอารมณ์ความเครียด นะอารมณ์ความรู้สึกสภาพจิตใจนะครับสภาพจิตที่ดีสุขภาพจิตที่ดี ก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะครับเพราะนั้น2ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่เกื้อกูล นะครับที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข นะครับ นะ ดัง ในตำรานะครับที่กล่าวว่า สภาวะร่างกายของ สุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะครับเรื่องของ การมีสุขภาพ สุขภาพที่ดีนะครับก็จะมีสภาพจิตใจที่ดีด้วยนะครับจิตใจที่ดีก็จะส่งผลต่อสุขภาพดี นะครับดังนั้นสองส่วนนี้มันเกื้อกูลกันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ กับสุขภาพเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ผังสาระการเรียนรู้นะครับเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนั้น เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะพูดอยู่2เรื่องก็คือสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพกับความเครียดและการจัดการกับ ความเครียดนะครับ สภาวะทางอารมณ์ก็จะพูดถึงเรื่องของลักษณะอารมณ์ต่างๆ สภาวะอารมณ์นะครับที่มีผลต่อสุขภาพทางบวก สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางลบ นะครับแล้วก็การจัดการกับอารมณ์ใน เบื้องต้นนะครับสาเหตุของความเครียดและการปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียด นะครับ จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้นะครับที่เราต้องได้เรียนรู้ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ นะครับ เรามาดูในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ ที่ส่งผลต่อสุขภาพก่อนนะครับ เด็กๆจะเห็นว่า ลักษณะทางอารมณ์ของคนเนี่ยนะครับ คำว่าอารมณ์หมายถึงว่าความรู้สึกภายในจิตใจใช่ไหมครับ ความรู้สึกภายในจิตใจ ความรู้สึกภายในจิตใจที่มีต่อสิ่งต่างๆนะครับรอบตัวซึ่งสามารถแสดงออกมาได้ในหลายรูปแบบ นะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบจิตใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์จึงแบ่งได้เป็น2ลักษณะ เด็กๆลองดูนะครับ ดูใบหน้าตัวไอคอนข้างบนเนี่ย นะครับตัวอีโมจิที่เป็นรูปหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงสถานะทางอารมณ์ นะครับ มันแสดงออกมาทางไหนครับแสดงออกทางใบหน้า นะครับเพราะฉะนั้น อารมณ์นะครับเวลาที่แต่ละคนเนี่ยสีหน้าหรือว่าแววตาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงสภาวะทางอารมณ์ของบุคคลได้ถ้าเรารู้จักการสังเกตใช่ไหมครับบางคนจะคิ้วชนกันบางคนจะคิ้วขมวดบางคนจะ แววตา มีแต่ความโกรธอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะ ดูคนได้จากใบหน้า นะครับดูจากการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางแล้วก็ อะไรครับแววตา นะครับและอารมณ์นะครับอารมณ์เวลาที่ถูกเรื่องอื่นๆมากระทบจิตใจเนี่ยนะครับอารมณ์ก็จะแบ่ง ได้เป็น2ลักษณะก็คืออารมณ์ทางบวกกับอารมณ์ทางลบ นะครับอารมณ์ทางบวก เป็นยังไงนะครับอารมณ์ทางบวกก็คือ อารมณ์ที่ดีนะครับดีใจชอบใจรักชื่นชมสุขสบาย นะครับก็คือความสนุกสนานลักษณะอารมณ์ทางบวกจะส่งผลดีต่อสุขภาพ นะครับส่งผลดีต่อสุขภาพเลยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกๆคนก็ชอบ ที่จะมีอารมณ์ทางบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอารมณ์ทางบวกจึงมีความสำคัญนะครับจะส่งผลต่อสุขภาพของคนเราได้ด้วย นะครับ ส่วนอันที่2ก็คืออารมณ์ทางลบ อารมณ์โกรธอารมณ์ อิจฉาริษยาเสียใจเศร้าใจกลัวเกลียดวิตกกังวลหรือเครียด อารมณ์ทางลบจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ นะ ก็จะทำให้ เกิดผลเสียต่อสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูอารมณ์ลักษณะต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้าง นะครับ อารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจ นะครับเป็นลักษณะอารมณ์ที่ดีนะครับเกิดขึ้นเมื่อสามารถทำในสิ่งที่ ต้องการได้นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องที่คาดหวังนะครับทำอะไรที่เรา ต้องการทำให้มันสำเร็จลุล่วงก็สามารถ อะไรครับทำได้ประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือพึงพอใจอารมณ์ดีใช่ไหมครับหรือได้รับสิ่งดีๆได้รับรางวัลได้รับคำชมอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ครูเขาชมเราทั้งวันเลยอะไรเงี้ยเราก็จะมีอารมณ์อะไรครับ อารมณ์พึงพอใจอารมณ์เบิกบานนะครับ เมื่อมีอารมณ์พึงพอใจหรืออารมณ์เบิกบานก็จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ คนอื่นนะครับมีความรู้สึก ที่มีความสุขนะครับไม่เกิดความเครียดและมีกำลังใจในการเรียนและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้น อารมณ์ เรื่องของอารมณ์เหล่านี้นะครับจึงเป็นสิ่งที่ ดี นะครับ เป็นอารมณ์ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ อารมณ์พึงพอใจเบิกบานคือเมื่อได้รับของขวัญใช่ไหมนะครับ ต่อไปอารมณ์เกี่ยวกับความอยากรู้อยากเห็นในวัยเรียนเป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆและจะทดลองนะครับทดลองทำ เพื่อแสวงหาเหตุผลเรื่องนั้นๆนะครับให้เกิดการเรียนรู้มากที่สุดนะครับ ความอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากลองเนี่ยนะครับก็ต้องอะไรครับควรใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมเช่นการศึกษาหาความรู้การค้นคว้าสิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุด หรือถามคนที่มีประสบการณ์ถามพ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับ เพื่อที่จะได้คำตอบนะครับ การหาความรู้เพิ่มเติมในห้องสมุดเป็นการหาความรู้ที่ เหมาะสมนะครับและเป็นความรู้ที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเราสามารถหาความรู้ได้นะครับในหนังสือ นะครับในตำรา ต่อไปอารมณ์อิจฉาริษยาก็คือเด็กอายุ 9-12 ปีเนี่ยนะครับมักจะมีอารมณ์ดังกล่าวกับบุคคลภายนอกบ้างเช่นเพื่อนวัยเดียวกันจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปรียบเทียบใครครับเปรียบเทียบตัวเองนะกับบุคคลอื่น ว่าคนอื่นดีกว่าเห็นคนอื่นได้ในสิ่งที่ ดีกว่าตนหรือรู้สึกว่าคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่าหรือเหนือกว่าตนเช่นเพื่อนได้คะแนนสอบดีกว่าเพื่อนได้รับความสนใจจากครูมากกว่า ก็จะเกิดอารมณ์อิจฉาริษยา นะครับ อย่างเงี้ยนะครับมันคือลักษณะของอารมณ์ การแสดงอารมณ์อิจฉาริษยาคือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและ เราควรชื่นชมหรือแสดงความยินดีเมื่อเห็นคนอื่นอะไรครับประสบความสำเร็จนะ เวลาเห็นเพื่อน เขียนตัวหนังสือสวยๆครูเขาชมอย่างเงี้ยเราก็ต้องชื่นชมด้วยเพราะอะไรเพราะเพื่อนเขามีความพยายามกว่าที่เพื่อนเขาจะเขียนตัวหนังสือสวยเนี่ย เขาต้องฝึกฝนไหมครับเขาต้องฝึกฝนมานานนะครับต้องขยัน ฝึกเขียนฝึกทำ อย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ เราก็ต้องอะไรเราก็ต้องขอบใจนะครับเพื่อน นะต้องชื่นชมเพื่อนด้วยนะครับเราก็ต้องพยายามเขียน ให้ดีแค่นั้นเองนะครับเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นการแสดงความยินดีกับเพื่อนอย่างจริงใจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากกว่า การอิจฉาริษยาใช่ไหมครับ นะ เห็นเพื่อนคนนี้เพื่อนเขาเล่นกับเพื่อนมากกว่ามาเล่นกับเราเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องอะไรครับก็ต้องชื่นชมแสดงความยินดี นะครับเราต้องไม่อิจฉาริษยา เพื่อนนั่นเองนะครับอารมณ์โกรธเกิดจากการไม่ได้รับสิ่งของที่ต้องการหรือ ไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการหรือที่คาดหวังได้เช่นต้องการได้คะแนนสูงๆเมื่อไม่ได้ก็โกรธ ตนเองบางทีโกรธคนอื่นเพราะ ไม่ทำตามที่ตนต้องการเช่นชวนให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยก็โกรธเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คืออารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ที่เป็นอารมณ์เชิงลบนะครับเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรครับในเมื่อเพื่อนอาจจะไม่ได้อยากเล่นนะครับก็ต้องนึกถึงใจเพื่อนแล้วก็ใจเราด้วยใจเขาใจเรานะครับบางทีเพื่อนอาจจะชวนเราเล่นแล้วเราไม่อยากเล่นไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นอย่างเงี้ย นะ เราก็ต้องไม่โกรธกันนะครับ ต่อไปการแสดงออกถึงอารมณ์โกรธหรือการต่อต้านคือเงียบไม่พูดด้วยนะครับพูดจาไม่สุภาพก้าวร้าวกับคนอื่นหรือทำให้คนอื่นโกรธขว้างปาหรือทำลายสิ่งของ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้น การแสดงอารมณ์โกรธเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ดูหนังดูทีวีดูละครอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีตัวดีกับตัวอิจฉานะครับตัวร้ายในละครใช่ไหมครับถ้าเราแสดงออกแบบตัวร้ายในละครเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนนะครับเพื่อนก็ไม่อยากอยู่ใกล้นะครับถ้าเราแสดงออกด้วยความโกรธ นะครับแล้วความโกรธเนี่ยมันก็จะมาทำร้ายตัวเราก็คือทำร้ายส่งผลเสียต่อสุขภาพ นะครับสุขภาพจิตเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การแสดงออกด้วยความก้าวร้าวคือจึงเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะครับไม่เหมาะสม นะ ก็วันนี้ก็พูดถึงเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ นะครับ นะ ในคราวหน้านะครับครูก็จะมาขึ้นเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่มี ผลต่อสุขภาพทางบวกและสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพ ทางลบ นะครับเอาขึ้นเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ได้มีการบ้านนะครับเดี๋ยวจะมีให้ ก็คือในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับก็ฝาก ไปอ่านทบทวนหนังสือนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป ครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ